ราศีใดถัดจากนี้หลังสงกรานต์มีเกณฑ์รวย
ร่วมจัดทำโดย สบู่สมุนไพร สบู่วิภาดา และ SPY Cosmetic รับผลิตสบู่และครีมบำรุงผิวทุกชนิด
กลับมาพบกับผมอีกครั้งหนึ่งนะครับซินแสซีในรายการศัลยกรรมดวงรายการที่จะพาโชคชะตาชีวิตของคุณจะเป็นอย่างไรนั้นมาติดตามกันได้เลยนะครับจากการที่ผมบอกไปเมื่อสักครู่นี้นี่เองว่าราศีใดนั้นจะมีเกณฑ์ร่ำรวยหลังจากสงกรานต์นี้ผมจะบอกให้ครับว่ามีด้วยกันทั้งหมด2ราศีครับ ราศีแรกนั้นก็แน่นอนครับว่าคือราศีพิจิกนั่นเองที่เป็นราศีพิจิกเนื่องมาจากว่าเจ้าเรือนทางด้านการเงินนั้นนั่นก็คือดาวพฤหัสบดีครับได้โคจรไปอยู่ที่ตำแหน่งราศีมีนและราศีมีนนั้นได้ตำแหน่งเกษตรด้วยดังนั้นตำแหน่งเจ้าเรือนการเงินของเขานั้นได้เกิดภาวะที่เข้มแข็งมากขึ้นมันเลยเป็นสาเหตุทำให้ชาวราศีพิจิกกำลังจะมีโอกาสได้รายได้ใหม่ๆเข้ามานั่นเองและมิหนำซ้ำนะครับพระราหูจากเดิมที่เคยมาเล็งชาวราศีพิจิกนั้น ปรากฏว่าหลังจากวันที่30มีนาคมนี้เป็นต้นไปได้ขยับขยายออกมันก็เลยเป็นสาเหตุทำให้ชาวราศีพิจิกนั้นชุ่มฉ่ำหัวใจขึ้นมาเลยทีเดียวคิดการค้าคิดทำอะไรก็มีโอกาสประสบความสำเร็จหลังจากที่มืดมนมาพอสมควร ราศีต่อไปนะครับก็คือราศีที่2นั่นก็เป็นราศีกุม ราศีกุมนั้นปรากฏว่าดาวพฤหัสบดีก็เป็นตัวแทนของเจ้าเรือนทางด้านการเงินเช่นเดียวกันและปรากฏว่าได้ตำแหน่งเกษตรในตำแหน่งเจ้าเรือนการเงินเลยทีเดียวมันก็เลยเป็นสาเหตุทำให้ชาวราศีกุมนั้นการเงินมั่นคงและแข็งแรงปรากฏว่าความมั่นคงและแข็งแรงนี้มาพร้อมกับธาตุน้ำ ธาตุน้ำของราศีมีนมันส่งผลทำให้ก่อเกิดภาวะความพึงพอใจความอุดมสมบูรณ์ก็เลยเป็นสาเหตุทำให้ชาวราศีกุมนั้นค่อนข้างจะพึงพอใจกับการเงินถัดจากนี้เป็นต้นไปนั่นเองและมิหนำซ้ำนะครับผมจากเดิมที่เคยชาวราศีกุมนั้นดาวพระราหูเป็นตัวแทนของเขาอ่อนแอมาได้ประมาณปีครึ่งแล้วและหลังจากวันที่30เป็นต้นไปพระราหูก็กลับมามีสภาพที่แข็งแรงดังเดิมก็เลยเป็นสาเหตุทำให้ชาวราศีกุมนั้นดวงดีขึ้นการเงินดีขึ้นนั่นเอง สรุปนะครับซึ่งราศีที่ร่ำรวยหลังจากสงกรานต์นี้เป็นต้นไปอันดับที่1ก็คือราศีพิจิกอันดับที่2ราศีกุมครับและข้างหน้าจะเป็นเรื่องราวอะไรราศีอะไรอยู่ในเกณฑ์ดวงชะตาของใครบ้างนั้นมาพบกับในส่วนของรายการศัลยกรรมดวงในครั้งต่อไปครับ